บทกวีแห่งจักรวาล ใน จักรวาล ในดวงดาวมีบทกวี ผมมีหนังสือมาเล่มหนึ่ง แต่คงไม่มีเวลาพูดมากแล้วล่ะคงแค่ได้เห็นยกตัวอย่างนะอันนี้เผื่อท่านอาจารย์นะครับหรือพวกเราที่สนใจนะ อยากถามว่าเอ๊ะอยากจะหาบทกวีของฝรั่งที่เขียนเกี่ยวกับ อวกาศ ก็มีเล่มนี้น่าสนใจครับ Frontier of Going พรมแดนแห่งการเดินทาง นะครับในนี้มีบทกวี ของ ของกวีฝรั่งหลายคนครับแต่ก็บอกเลยนะบทกวีฝรั่งไม่ ไม่เพราะไม่ไพเราะเท่าบทกวีไทยหรอก อืมจริงไหมภาษาไทยเรางดงามมากทีเดียวนะครับ อ่านั้นต่อจากบทกวีเอามาตรงนี้เลยครับ ไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านี่คนยังเตรียมเพลงเอาไว้น่าจะฟัง ในบทเพลง นะครับที่เรียกว่าบทเพลงแห่งดวงดาว คนไทยเรานี่โรแมนติกใช่ไหมครับมีอารมณ์สุนทรี มีเพลงมากมายเกี่ยวกับดวงดาวเกี่ยวกับดวงจันทร์ นะครับ มีคนถามผมว่า เอ๊ะถ้าโลกเราไม่มีดวงจันทร์แล้วจะเป็นยังไง คนเราว่าจะเป็นยังไง ผมคนหนึ่งละเป็นคนที่ชอบ เรื่องเพลง ครับบอกก็จะไม่มีเพลงอะไรแสงจันทร์นวลผ่อง ให้ร้องกัน ครับในบทเพลง แห่งดวงดาวมีเรื่องราวมากมาย มีอยู่เพลงเพลงหนึ่งครับที่ผมเองชอบมากเป็นพิเศษ ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น ออชอบร้องด้วยนะครับ มีอันนี้พวกเราไปหาอ่านเองได้นะ เป็นคอลัมน์ ชีวิตความรักกับจักรวาล นะครับก็ บรรณาธิการ เขารู้ว่าผมชอบเรื่องของบทกวีผู้เขียนชอบต่างๆนะครับก็ เปิดคอลัมน์นี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของอะไรครับ มุมมองที่หลากหลาย เกี่ยวกับความรัก ในเชิงวิทยาศาสตร์นั่นเอง ก็แน่นอนครับก็มีทั้งความรักของหนุ่มสาวของหญิงกับชาย ความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็ด้วยเช่นเดียวกัน ครับ เสียดายเดือนเป็นเพลง ที่มีนัยยะพอสมควรทีเดียวล่ะ ครับ เอ่อ แล้วก็ภาพที่เขาเอามาประกอบวันนี้ <laughs> พอดีไม่ค่อยชัดนะเป็นภาพเรื่องราวของจอห์นแนช เรื่องราวของหนุ่มสาว คำว่าเสียดายเดือน นี้ พวกเราลองนึกแล้วกันนะครับอันนี้เผื่อพวกเราต่อไปโตขึ้นด้วยถึงเวลานะทุกอย่างมีเวลามันหมดนั่นแหละ ครับ นั้นมนุษย์เราทุกคนนะครับเรื่อง การหาคู่ใช่ไหมครับเรื่องธรรมดา แล้วก็ทั้งผู้หญิงและผู้ชายจริงๆแล้วทุกคนอยากจะมีคู่ชีวิตที่เป็นเสมือนกับเดือนเมื่อเปรียบกับดาว ในแง่ที่ว่าเดือนสว่างกว่าใช่ไหมครับเดือนงดงามกว่าเดือนสดใสกว่าแต่ในชีวิตจริง หนุ่มๆทั้งหลาย รวมทั้งสาวๆทั้งหลายด้วย ในชีวิตจริงไม่ค่อยได้พบ หรือว่าเลือก ได้เดือนหรอกมักจะได้ดาว เพราะอะไร มันมีแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ที่เอาความคิดแบบนี้ มาสร้างเป็นทฤษฎีวิทยาศาสตร์นะครับทางคณิตศาสตร์ได้รางวัลโนเบลไปด้วยคือจอห์นเนช ก็คือทฤษฎีเกมของการเลือกคู่ คือทฤษฎีเกมแต่เดิมนั้น เก่าแก่มีมานานแล้วล่ะ เอ่อเป็นทฤษฎีเกมที่ เชิงทฤษฎีแต่ใช้จริงๆไม่ค่อยได้ แต่ว่าจอห์นเนชเขามาคิดใหม่ เขาบอกว่าในการที่จะคบผู้ผู้ชายก็มักจะจีบผู้หญิงผู้หญิงก็มักจะจับกลุ่มกัน และกลุ่มหนึ่งของผู้หญิงมักจะมีครับเด่นที่สุดคือคนสวยที่สุด หนึ่งคนใครๆก็จะรุมจีบคนนี้แหละ แล้วเป็นไงครับหนุ่มๆก็อกหักกันเป็นแถวนั่นแหละเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าเธอเลือกได้เธอสวยเลือกได้ก็ประมาณนั้นนะครับ เออจอห์นเนตบอกว่าเอาใหม่สิคุณก็อย่าไปมองคนที่สวยที่สุดให้มองใครครับ เออมองคนรอบๆข้าง นั่นแหละจีบเถอะสำเร็จ แต่ก็นั่นก็น่าคิดนะก็นั่นแหละก็คือเหตุผลทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ อยากได้เดือนแต่มักจะได้ดาว ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันแต่จริงๆมันมีเรื่องราวมากกว่านั้นนะครับก็ครับ สิ่งสุดท้าย ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับดวงดาวเกี่ยวกับจักรวาลที่เราศึกษาที่เราเห็นนะครับมันทำให้เรา เอ่อ เกิดความคิดเกิดความรู้สึกที่หลากหลาย พวกเราลองนึกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรา คุณครู นะครับพวกเราที่ เรียกว่าอาบน้ำฝนมานาน พอสมควรแล้ว หรือพวกเราที่ อะไรนะครับที่ชอบ เอ่อดูท้องฟ้า เวลากลางคืนที่สุรินทร์ ตอนที่ผมเดินทางไปช่วงที่เดินทางบ่อยเพราะไปบรรยายนะครับทั่วประเทศนั่นแหละก็ก็ชอบมากนะครับท้องฟ้ายังไม่ถูกกวนมากมายระหว่างทางยังสวยงาม ก็จะเห็นความงดงามมากมายนะครับ เราจะเกิดความรู้สึกอะไรครับแปลกๆนะ ผม ตอนเป็นเด็กที่อยู่บนดาดฟ้าแล้วก็ดูดาวมากมาย มันเกิดความรู้สึกวังเวง เดี๋ยวนี้มันก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ ว่าเวลาดูดวงดาว เวลาศึกษาเกี่ยวกับจักรวาลโอ้มันยิ่งใหญ่ แล้วยังไงล่ะ ผมเลยคิดอย่างนี้ครับ สูงสุดคือสู่สวรรค์คืออะไร ก็คืออยากจะสู่มันครับ เออลองดูนะครับว่าพวกเราไม่ทราบจะมีความคิดตรงกับผมไหม จากดวงดาว ที่เราศึกษานะครับ จะมาสู่สำนึกความเป็นมนุษย์ แบบไหน จะรู้สึกว่าตัวเรามันเป็นมนุษย์แค่ตัวเล็กๆอ่ะ ในจักรวาล อันกว้างใหญ่มหาศาล ผมอยากจะจบตรงนี้จริงๆแล้วเตรียมบทกวีมาให้อ่านให้ฟังด้วย <laughs> แต่ก็คงไม่ได้อ่าน ให้ฟังเพียงแต่จะยกตัวอย่างแล้วกัน ขอจะจบตรงตรงนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนั่นแหละ ผมก็จะชอบเขียนบทกวี แล้วก็ใจก็ชอบแต่งเพลงด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าไปหาฟังได้ไหมตอนไหนตอนนี้หาได้ใน YouTube เอ้ยในในบางแห่งได้นะครับแต่ว่าจะมีบทกวีบทหนึ่งอ้าวครับ ผมเขียนเอาไว้นานแล้ว กำเนิดจักรวาลครับกำเนิดจักรวาลที่ผมเขียนเอาไว้จะอ่านสักนิดหนึ่งนะแล้วจะเห็นตอนท้ายผมเขียนไงว่า แต่ แต่ก่อนการนานมาเพลาโน้นสองหมื่นโคนล้านปีที่คาดหมาย ก่อนกำเนิดทุกสรรพสิ่งไปจักรวาลยังไม่ก่อกำเนิดก่อนจริงๆแล้วบทกวีนี้เขียนเมื่อประมาณปี เอ่อเขียนเมื่อปีคพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ความรู้ตอนนั้นกับเดี๋ยวนี้ต่างกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถามว่าจักรวาลเกิดเมื่อไหร่คำตอบคือประมาณ สองหมื่น ล้านปีมาแล้ว วันนี้ไม่ใช่แล้วนะ เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีแต่ว่าอันนี้ก็สะท้อนความรู้ตอนนั้น จักรวาลยังไม่ อวกาศมีแต่ความเวิ้งว้างทุกทิศทางมืดมิดสนิทล้นไม่มีดาวไม่มีโลกไม่มีคนความวุ่นวายอลวนยังห่างไกล แล้วก็มาตรงท้ายนะครับที่อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้ค่อนข้างจะยาวนะ เขียนลงในนิตยสารสู่อนาคตแต่อยากจะอ่านตอนจบตรงนี้นะครับโอ้มนุษย์หน้าขันข่มกันเอง หากมนุษย์ตรองตรึกให้ลึกซึ้งเลิกคำนึงคิดว่าข้าตัวเป้ง ลดเสียบ้างความหลงในตัวเอง ความอลเวงของโลกคงลดลง และก็คือข้อความสุดท้ายครับคิดเสียว่าทั้งโลกและมนุษย์ก็ล้วนจุติจากธุลีผง และเมื่อถึงกำหนดต้องปลดปลง ล้วนจบลงเป็นผงเป็นธุลี ครับ โลกเราดวงอาทิตย์ล้วนกำเนิดมาจากอะไรครับฝุ่นผงในอวกาศ ที่เป็นซากของดาวที่เคยระเบิดมาก่อน แล้วก็มากำเนิดเป็นตัวเราทุกวันนี้ และเมื่อเราตายไปก็กลับไปคืนสู่อะไรครับก็ตรงนั้นแหละ สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรครับ ความ ดี ความชั่ว สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ ครับ